สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับจุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้จุ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำ Pavlova แบบสำเร็จรูปอะค่ะ จุ๋มจะทำเค้กตัวนี้ไปฝากญาตินะคะ หลักๆเลยจุ๋มจะใช้ผลไม้สดนะคะ มีส้ม มีสตรอเบอรี่ มีบลูเบอรี่ กีวี และมิ้นท์ตัวนี้นะคะ จุ๋มเด็ดมาจากสวนหลังบ้าน ส่วนตัวนี้เป็น Pavlova สำเร็จรูป จุ๋มซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็อันนี้วิปครีมตีด้วยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจุ๋มก็จะปาดนะคะวิปครีมลงบนหน้า Pavlova แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้สดต่างๆที่จุ๋มเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะที่นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับเค้กง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นจุ๋มก็เตรียมใส่กล่องเพื่อที่จะหิ้วไปอวยพรวันเกิดค่ะ จุ๋มนำไอเดียง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ พบกับจุ๋มใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ